เพราะฉะนั้นเพื่อมีความสุขที่แท้จริง เราจำเป็นต้องพระเยซูให้ได้อาเมน ในเวลานี้ผมเชิญพวกท่านที่กำลังฟังข่าวประเสริฐอยู่ขอให้เปิดใจและเชื่อพระเยซูถ้าอย่างนั้นชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง สวัสดีครับ Happy สงกรานต์ ขอให้ สมาชิกและผู้ที่ติดตามรายการทีวีข่าวประเสริฐทุกท่านมีเวลาสนุกสนานมีความสุขมากมายในเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ หัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือ ข่าวดีแห่งความยินดีอันยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นข่าวสาร โดยผ่านทูตสวรรค์ให้กับ ผู้เลี้ยงแกะนะครับ ทูตสวรรค์บอกว่าข่าวสารนี้เป็น Good news of Great joy ข่าวดีแห่งความยินดีอันยิ่งใหญ่นะครับ ในโลกนี้ ข่าวเช่นนี้มีไหมครับข่าวดีแห่งความยินดีอันยิ่งใหญ่เพราะว่าเมื่อเราเปิด ข่าว ก็มันล้วนแต่เรื่องไม่ดีใช่ไหมครับ ก็สงครามกันระหว่างรัสเซียกับยูเครน หรืออิหร่านกับอิสราเอล หรือภัยพิบัติก็แผ่นดินไหว น้ำท่วม ทอร์เนโด ภาวะโลกร้อน ซึ่งเขาไม่ดีนะครับทั้งนั้น เมื่อพระเยซูบังเกิด ก็คล้ายๆกันนะครับ คือ โลก ในสมัยนั้นก็เป็นโลกของโรมตอนนั้นโรมปกครองทั่วโลกอยู่ และสภาพเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีก็เลยเมื่อพระเยซูอยู่ คนส่วนใหญ่ก็ กินข้าวได้แต่เพียงสองมื้อเท่านั้น ก็เลยเกือบทุกคนก็เห็น ภาพก็ผอมลงมากทีเดียวนะครับพระเยซูบังเกิดในประเทศเล็กๆซึ่งเป็นเมืองขึ้นของโรมนะครับ ก็ การบังเกิดของพระเยซูกลายเป็นข่าวดีแห่งความยินดีอันยิ่งใหญ่ได้อย่างไรนะครับทูตสวรรค์ปรากฏแก่ ผู้เลี้ยงแกะแล้วก็บอกอย่างนี้นะครับ ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมาอย่างพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้ พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิด ก่อนอื่น การบังเกิดของพระเยซูนั้นคือ ข่าวดีแห่งความยินดีอันยิ่งใหญ่มนุษย์เหล่านั้นก็ล้วนแต่หาความยินดีใช่ไหมครับ เพียงแต่มนุษย์เท่านั้นก็ทำหน้าตาเป็นยิ้มนะครับอย่างนี้นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่ามนุษย์เหล่านั้นก็ยังไงก็ต้องหาสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกยินดีสนุกสนานนะครับ ถ้าหาก ไม่มีความสุขในใจก็ยิ้มไม่ออกใช่ไหมครับ คือภายหน้าเป็นการแสดงสภาพข้างในใจก็ว่าได้ใช่ไหมครับเมื่อไรก็ตามเห็นภาพ พวก ประชาชนเกาหลีเหนือ ก็พวกเขาถึงแม้ว่าดูเหมือนยิ้มอยู่แต่ว่าไม่เห็นมีความสุขนะครับเพราะว่าเป็นยิ้มเน่าหรือ plastic smile นะครับ แสดงให้เห็นว่าข้างในใจของเขานั้นไม่มีความสุขนะครับ ถ้าอย่างนั้นทำไม พวกเขา ไม่มีความสุขนะครับก็มันมีสาเหตุหลายอย่างนะครับเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับแต่ สำคัญที่สุดนั้นคืออะไร พวกเขาไม่มีอิสรภาพในทำนองเดียวกันถ้าหากมนุษย์เราไม่เชื่อพระเยซู ไม่มีอิสรภาพนะครับโดยพื้นฐาน ก็ตกเป็นทาสของความบาป ซึ่งชีวิตที่ปราศจากอิสรภาพ ก็ถึงแม้ว่ากินดีอยู่ดีก็ไม่มีความสุขที่แท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อมีความสุขที่แท้จริง เราจำเป็นต้องพระเยซูให้ได้อาเมน ซึ่งพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดบังเกิด 2,000 ปีก่อนที่เมืองเบธเลเฮมนะครับอาเมนฮาเลลูยา Joy to the world, the Lord is come. เห็นไหมครับ เนื่องจากพระเยซูได้ทรงบังเกิดมาแล้วคนในโลกนี้ก็รู้สึกชื่นชมยินดี เพราะว่าพระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดให้รอดเราจากภาพเป็นทาสของความบาปก่อนที่จะพระเยซูปลดปล่อย จากความบาป เราตกเป็นทาสของความบาปไม่มีอิสระนะครับแล้วในที่สุดตกนรกเสีย นี่เป็นสถานะชีวิตของทุกคนที่ยังไม่ได้พบพระเยซูเป็นการส่วนตัว แต่ตามคำพูดของทูตสวรรค์ พระผู้ช่วยให้รอด ได้บังเกิดแล้ว ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าคำพูดของทูตสวรรค์ น่าเชื่อถือได้เพราะว่า ทูตสวรรค์พูดโกหกไม่เป็น ทำไมการบังเกิดของพระเยซูเป็นข่าวดีแห่งความยินดีอันยิ่งใหญ่ ก็เพราะว่าพระเยซูได้ทรงกำจัดเหตุผลที่ทำให้มนุษย์เป็นทุกข์นะครับ นั่นคือ ความบาป และ งานของมารซาตานพระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเรา ผู้ที่เชื่อพระเยซู ก็สามารถพ้นจากสภาพทาสของความบาปได้ แล้วพระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ทำให้ ทำลายหัวของมารซาตานอย่างสิ้นเชิงดังนั้นผู้ที่เชื่อพระเยซูมีความสุข Happy always ก่อนที่จะพบพระเยซูชีวิตของผมก็มืดและน่าสงสาร เพราะว่า ชีวิตของผมเหมือนทาสของความบาป คือไม่มีความหวังอันมีชีวิตต่อแผ่นดินของพระเจ้า คือมัวแต่ ทำบาปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นคนน่า สังเวชน่าเวทนา พระเจ้าเรียกผมแล้วก็นำไปสู่การเรียนพระคัมภีร์นะครับ ในการเรียนพระคัมภีร์ ก็ ผมรู้จักพระเยซู ซึ่งพระเยซูทรงเป็น พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ ซึ่งก่อนหน้านั้น ผมไม่รู้จักพระเยซู และ กำลัง ตรึงพระเยซูที่ไม้กางเขน แต่ คนบาปเช่นนี้พระเยซูอภัยบาป และช่วย ข้าพระองค์ ให้ดำรงชีวิตใหม่ ซึ่งตั้งแต่พบพระเยซู เป็นต้นไป ผมก็ละทิ้งชีวิตเก่า คือเป็นทาสของความบาป และติดตามพระเยซู คือสาวกของพระเยซู แล้วก็จนป่านนี้ที่เกาหลีและที่เมืองไทย ผมดำรงชีวิตโดยประกาศข่าวประเสริฐ ซึ่งนี่เป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ ต่อ ชีวิตของข้าพระองค์ แล้วก็ จุดเริ่มต้น ของ พระพรต่อชีวิตของผมนั้นคือการ ประสูติ การบังเกิดของพระเยซูคริสต์ ซึ่งไม่ใช่ผม เท่านั้น ก็การบังเกิดของพระเยซูนั้นคือเป็นข่าวดีแห่งความยินดีอันยิ่งใหญ่ที่มาถึงคนทั้งหลาย อาเมน ในเวลานี้ผมเชิญพวกท่านที่กำลังฟังข่าวประเสริฐอยู่ขอให้เปิดใจและเชื่อพระเยซู ถ้าอย่างนั้นชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง คือจากทาสของความบาป กลายเป็นบุตรของพระเจ้าและสาวกของพระเยซู เราจะได้มรดกซึ่งพระบิดาของเราจะประทานให้แก่เรา นั่นคือแผ่นดินของพระเจ้าที่ไม่เน่าไป ไม่มลทินและไม่เสื่อมลงอีกต่อไป เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เราดำรงชีวิตเป็นคนอิสระจากความบาป สดชื่นและดีใจ หวังว่าทุกท่านเปิดใจเชื่อพระเยซูได้ชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าทรงอวยพร